สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เนาะเราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุดินนะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ เรามาดูกันว่าใครเนาะที่เขากำลังจะติดต่อคุณมาใน 24 ชั่วโมงนะคะ หลังจากที่คุณฟังคลิปนี้จบนะ มนต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิป timeless นะคะ เพื่อนๆสามารถเข้ามารับชมรับฟังเมื่อไหร่ก็ได้เนาะ ถ้าใครที่รู้สึกว่า เรื่องราวหรือพลังงานในคลิปนี้นะคะ ตรงกับพลังงานตรงกับตัวตนของคุณก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้เนาะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขอเริ่มต้นกันที่พลังงานของ ชาวธาตุดิน ชาวราศีมังกรพฤษภกันนะ 10 ไม้เท้า 1 ดาบนะคะ The Hermit จ้า อัศวินถือไม้เท้านะคะ Seven of Swords นะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าเจอกับอะไรที่มัน เป็นสถานการณ์ของการถูกแทงข้างหลัง การหักหลังเนาะ เป็นแนวทางของพลังงานความรู้สึกเรื่องของ passion และโอกาส ที่มันก่อเกิดขึ้นนะคะ พลังงานพลังใจในช่วงเวลานี้มันมองว่าอย่าง The Hermit อะ เป็นในแง่มุมของการที่อาจจะมีความแบบ อยู่ในเวของความแบบเป็นตัวเองมากขึ้น ได้ใช้เวลากับตัวเองมากขึ้น ได้เป็นตัวเองอย่างแท้จริงมากขึ้น เหมือนเข้าใจ ระบบตัวเองว่าตัวคุณต้องการอะไรนะคะ แบบมีมุมมอง มีแนวทางในเรื่องของ พลังงานความคิดความรู้สึกไปในรูปแบบไหนเนาะ พลังงานประมาณนี้ แล้วก็มันมองว่าช่วงนี้อาจจะเป็น ช่วงที่คุณรู้สึกว่าคุณมี passion กับสิ่งต่างๆมากๆ พร้อมลุยพร้อมเดินหน้าใน เรื่องราวหรือว่า step ของ ความรู้สึกความสัมพันธ์นะคะ มันจะก่อเกิดการสื่อสารหรือว่าก่อเกิด พลังงานที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนาะ ช่วงนี้คือโอกาสที่คุณจะได้ตัดสินใจหรือ manage จัดการอะไรให้มัน มีความชัดเจนกับ ตัวเองมากขึ้น มีพลังงานของ passion มีโอกาสการแบบ การลุยการเดินหน้าการไปต่อที่มากยิ่งขึ้น แล้วก็ รวมถึงพลังงานความชัดเจน กับสิ่งต่างๆนะคะ ทีนี้มันมองว่ามันจะเป็น เวของสถานการณ์ที่มันแบบ เจ็ดดาบเนี่ยมันมองว่าค่อนข้างไปใน step ที่มันอาจจะรู้สึกว่า คุณยังไม่ได้วางใจกับสถานการณ์รอบข้างหรือกับคนที่เข้ามาหรืออะไรแบบเต็มที่แบบ 100% ขนาดนั้นนะมันรู้สึกว่าคุณยังมีความแบบ ไม่แน่นอนไม่แน่ใจเกิดขึ้นอยู่ในนะช่วงเวลานี้นะคะ ก็อาจจะลองดูว่าเราจะ ไปได้ใน step ไหนตระหนักได้ประมาณไหนเนาะ แนวทางพลังงานทางความชัดเจนความรู้สึก การลุยการเดินหน้าการเต็มที่กับอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีเป้าหมายที่คุณแบบใส่ passion ใส่ความพยายามมากๆเลย แล้วมนรู้สึกว่ามันมีโอกาสจะ success ได้ มีโอกาสที่จะ สำเร็จได้ในแนวทางที่คุณตั้งใจเนาะ นิ่งขึ้น มองหาโอกาสพลังงานอะไร ในชีวิตมากขึ้นนะคะ มนว่าช่วงเวลาต่อจากนี้มันจะเป็นไปใน step ที่คุณ เองแบบเข้าใจตัวเองแล้วว่าพลังงาน partner ที่คุณมองหา หรือพลังงาน partner ที่คุณตามหาเป็นอย่างไรบ้าง บรรยากาศทางความรัก บรรยากาศทางความรู้สึกที่จะก่อเกิดขึ้นนะคะ ช่วงเวลาต่อจากนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ใครที่เขาจะสื่อสาร มาหาคุณแบบด่วนๆใน 24 ชั่วโมงหลังจากที่ จบคลิปนี้นะคะ เราไปดูกันเลยว่าพลังงาน จะเป็นพลังงานของใครนะ ไพ่มีขึ้น10ดาบค่ะ 3ถ้วย ราชินีถือไม้เท้า ราชาถือไม้เท้า แล้วก็1เหรียญนะคะ บรรยากาศพลังงานความรู้สึกมนคิดว่า มันจะเป็นไปใน step ของ รูปแบบที่แบบ อาจจะมาในรูปแบบของเพื่อนไหมอาจจะมาใน รูปแบบของกัลยาณมิตรในชีวิตนะคะ connection อะไรบางอย่างที่คุณอาจจะทำ activity นะคะทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆ หรือไปแบบว่าทำงานอะไรที่มันสร้างสรรค์มนรู้สึกว่าถ้าคุณออกไปทำกิจกรรมใหม่ๆ คุณไปมี activity ใหม่ๆ ก็อาจจะทำให้ได้เจอเพื่อนใหม่ได้เจอคนคนนี้ หรือว่าเพื่อนคุณน่ะอาจจะเป็นตัวช่วยนะคะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ตรงนี้ก็ได้ เนาะคือรู้สึกว่าอาจจะรู้จักมี mutual friend ร่วมกันมีเพื่อนร่วมกันแบบนี้นะ พลังงานในแง่มุมของ ความรู้สึกนะคะมนว่ามันจะมีเรื่องของการให้โอกาส ทางความรักเนาะ ให้โอกาสของพลังงานทาง passion นะคะ ที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเดินหน้าหรือมี passion ในการที่จะไปต่อ มีพลังงานของ ความรู้สึกชัดเจนที่มันจะก่อเกิดขึ้นเนาะ เหมือนจะมีการหยิบยื่น โอกาสหรือหยิบยื่นพลังงานบางอย่าง มาให้อะมนว่ามันมีการให้ข้อเสนอทางความรู้สึก ให้ข้อเสนอทางความรัก แล้วก็ การในเรื่องของการฟื้นฟู การ healing นะคะ จิตใจปลดล็อกการเยียวยา หรือบางคน คนนี้ที่จะสื่อสารมา มนก็คิดว่าอาจจะเป็นคนที่เคยมีประเด็นกันมาก่อนหน้านี้ก็ได้ มีประเด็นในเรื่องราวของ ความรักความสัมพันธ์นะคะ แบบว่า มีแนวทางของเรื่องของ passion การพัฒนาการต่อยอดหรือว่าการไปต่อใดๆนะคะ passion มาแล้ว แล้วก็เรารู้สึกว่าคนคนนี้เขาเป็นคนแบบที่จะอาจจะ matching กับคุณในเรื่องของ การงานได้นะ ดูเป็นคนที่จริงจังกับการทำงาน ดูเป็นคนที่มี passion กับงานมากๆนะคะ แล้วก็ มันเป็น step ที่จะก่อเกิดการหยิบยื่นโอกาส การหยิบยื่นความชัดเจนมาให้เนาะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ คือเรารู้สึกว่า เขาก็เป็นโอกาสทางความรักที่คุณเองก็มีความคิดว่าจะยังไง จะคว้าไว้ไหม หรือว่าจะ keep connection กันไว้ก่อนในชีวิตเป็น เพื่อนที่ดีต่อกันและกัน แล้วค่อยๆพัฒนาขยับความสัมพันธ์อะไรแบบนี้นะคะ แต่มนคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ คุณ keep connection กันไว้อะ คนที่จะสื่อสารมาเนี่ยนะ เขาอาจจะมีประเด็นของความผิดหวัง เคยมีความเสียใจในอดีตนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่เคยมี ประเด็นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์กับคุณก็ได้ ไพ่ขึ้นพลังงาน10ดาบมาตรงเนี้ยเนาะ เอาแบบนี้เราไปดูเพิ่มเติมกันว่าคนคนนี้เขาจะสื่อสารมาด้วย topic อะไร แล้วก็ จะมีแนวโน้มการ take action แบบไหนนะคะ ทุกคน ไปดูกัน Seven of Fire นะคะ 7 ไม้เท้า 10 เหรียญ 3 ถ้วย แล้วก็ 1 เหรียญค่ะ มนว่าแนวทางประมาณนี้นะ มันมีความรู้สึกว่า เป็น way ของคนที่เขาจะออกแรงจะใส่ความพยายามเข้ามานะคะ กับ step ของความสัมพันธ์ตรงนี้ ให้ความที่รู้สึกเหมือนมีความ secure มีความมั่นคง มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ มันมีเรื่องของการเฉลิมฉลอง การ celebrate กับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ แล้วก็มันจะมีในแง่ของการสื่อสาร สามถ้วยมาอีกแล้วอะ <laughs> เรามีความรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้กดดันอะไรคุณมากมาย ขอเริ่มต้นจากการแบบ keep connection กันไว้ในชีวิตก่อน หรือแบบว่าเป็น friend เป็น community อะไรบางอย่างนะคะ เพราะว่าช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาของ opportunity เขาอยากได้รับโอกาส อยากเข้ามาเติมเต็ม หรือว่าเขารู้สึกว่าการที่จะสื่อสารมาหาคุณน่ะ คุณน่าจะเป็นพลังงานที่เติมความอุดมสมบูรณ์ ความสุข หรือตอบโจทย์อะไรของตัวเขาได้เนาะ มันจะเป็นพลังงานประมาณนี้ แล้วมนก็คิดว่ามันน่าจะมีความแบบ challenge ด้วยอะ มนว่าเขาเข้ามา คือมันก็ต้องออกแรง มันก็ต้องใส่ความพยายามพอสมควรน่ะ ทุกคนเขารู้สึกว่าคุณจะสามารถเติมเต็มพลังงานเรื่องราวในชีวิตของเขาได้นะคะ แล้วมนคิดว่าจุดต่างๆ ต่อจากนี้มันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาจะทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างเต็มที่นะ สมมติว่าเขาไม่ได้รีบร้อน แล้วก็บางคนอาจจะมีพ่อสื่อแม่สื่อหรือมีตัวช่วยเป็นเพื่อนของคุณหรือคนที่ได้รู้จักร่วมกันด้วยได้นะคะ ประมาณนี้เลย โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าจะมีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ มีชาวกรกฎนะ กรกฎซ้ำนะเมื่อกี้สิงห์ พฤษภ แล้วก็มังกรนะคะ ต้องบอกว่าน่าจะเป็นแนวทางของคนที่เขาจะสื่อสารเข้ามาหาคุณนะคะ ทีนี้เราจะไปขอคำแนะนำจากไพ่กันหน่อย ไพ่อยากจะบอกอะไรบ้าง อยากที่จะให้คำแนะนำอะไรกับคุณบ้างนะคะ ไพ่อยากให้คำแนะนำอย่างไรจ๊ะ มนใช้เป็นสำหรับตัวคาวาอี้ทารอตอันนี้นะคะ ราชาถือดาบนะคะ ราชาถือถ้วย โอ้โห คิงออกมา2ใบแล้วนะ The Lover ค่ะ Hierophant นะคะ มันขอเปิดเพิ่มอีก1ใบ แล้วก็อัศวินถือไม้เท้า ฉะนั้นบรรยากาศตรงนี้ที่ขึ้นมาไพ่ออกมาพูดถึงการลุย การมีเป้าหมายที่ชัดเจน และการเดินหน้า ไปตามแผนไปตามเป้าหมายใน step ที่คุณตั้งใจนะคะ มนคิดว่าเหมือนกับเราต้องใช้พลังงาน compassion ด้วย ความรู้สึกเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ความรู้สึกที่แบบทุ่มเท อะไรบางอย่างในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ คือมันจะต้องมีความแบบพยายามเข้าใจในมุมมองของคนอื่นด้วย ไม่ใช่แบบ มองที่ตัวเราเพียงอย่างเดียวนะคะ มีลักษณะของพลังงาน The Lover ขึ้นมาเหมือนว่า มันคือโอกาส คือ passion ในเรื่องของความรักความรู้สึก แล้วก็มนคิดว่ามันจะเป็นในเรื่องราวของการที่แบบ ได้มี passion ทางความรัก ได้รู้จักการปล่อยวางกับเรื่องราวแล้วก็สถานการณ์ ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ มีไพ่อัศวินถือไม้เท้า ฉันเราคิดว่าก็ให้มุมมองของ การก่อเกิดความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ มันเป็นไปในทิศทางที่แบบ support ซึ่งกันและกัน เป็นแรงกาย เป็นแรงใจนะคะ มี step ของการปล่อยวาง มีแนวทางที่ happy แล้วก็ดีต่อใจเนาะ เรารู้สึกว่าเลือกใน way ที่คุณมี passion กับสิ่งนั้นๆ เพราะว่าบางคนอะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า มันเป็น passion ในแบบของการ ที่แบบเราต้องลุยเราต้องสู้หรือเปล่ากับความรัก มันต้องเหนื่อยมันต้องหนักหรือเปล่า ไม่ มันต้องเบาสบายนะทุกคน มันต้องให้ความรู้สึกว่าเข้าใจได้สบายใจ แล้วก็ ปัญหาอะไรที่คุณยกไว้แบบหนักอึ้งอะ เหมือนว่ามันถึงเวลาที่อาจจะต้อง ปล่อยวางแล้ว จะไปเก็บมาไว้ตลอดนะคะ ก็คงไม่ได้เนาะ ถึงเวลาของการปล่อยวางกับสถานการณ์ปัญหา ที่คุณเจอมาก่อนหน้านี้เนาะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ เรารู้สึกว่ามันจะมีแนวทางให้คุณได้เดินหน้า ให้คุณได้ไปต่อ ให้ได้เห็นถึงเส้นทางของการที่ จะไปต่อในทิศทางไหน พลังงานไหนนะคะ คือมันรู้สึกว่าพอเราชัดเจนกับเป้าหมายของตัวเราเองแล้ว เราจะมีเส้นทาง มีแนวทางได้เดินต่อแน่นอน เพราะเรารู้ว่าเราจะเลือกอะไร เราจะไปใน step ไหนนะทุกคน โอกาสแล้วก็ passion ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ การปล่อยวางกับสถานการณ์ปัญหาที่มันเข้ามารบกวนจิตใจรบกวนความรู้สึกของเราในนะช่วงเวลาตรงนี้เนี่ยนะ พลังงาน passion กับสิ่งต่างๆ แล้วก็ความชัดเจนที่จะก่อเกิดขึ้นนะคะ ยังไงก็จะมีคนที่เขาสื่อสารมาติดต่อเข้ามาหาคุณเนี่ยแหละใน 24 ชั่วโมงนี้ก็อาจจะเตรียมตั้งรับเอาไว้เนาะ มนคิดว่ามันจะมีอะไรให้คุณได้แบบสื่อสารออกไปให้คุณได้มีการพัฒนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์น่ะแต่อยากให้ปัญหาบางอย่างหรือแนวความคิดบางอย่างที่เรารู้สึกเครียดเรากดดันมนว่าวางมันไปได้บ้างนะคะ ไม่ต้องแบบไปเก็บมาคิดทุกจุดเนาะ ไม่งั้นมันจะตึงไปหมดนะคะ แล้วก็มองไม่เห็นเส้นทางของแนวทางที่เราจะก้าวเดินไป ซึ่งพลังงานมาดีแล้วค่ะ โอกาส passion ทางความรักเข้ามาแน่นอนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะ มนก็ขออวยพรแล้วกันให้คุณได้เจอกับเส้นทางพลังงานความสุขที่ดีต่อใจนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน ความรักความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ